ช่วงตี 2ที่ผ่านมาเกิดพายุฝนกระหน่ำและลมกรรโชกแรงในตัวเมืองบึงกาฬ แรงลมได้พัดต้นมะขามยักษ์อายุกว่า100 ปี ล้มลงฟาดกับสายไฟฟ้าแรงสูงทำให้เสาไฟฟ้าที่มีหม้อแปลงติดอยู่ด้วยหักโค่นลงมาอีก2ต้น หม้อแปลงพังเสียหาย ส่งผลให้ไฟดับอีกครึ่งเมือง และยังมีบ้านเรือนของชาวบ้านได้รับความเสียหายอีกเป็นจำนวนมาก โดยเฉพาะบ้านของนางวิไลวรรณ พรหมโคตรวัย 67 ปี แรงลมพัดเอาหลังคาบ้านกว่าครึ่งหลังปลิวมาตกกลางถนนหน้าบ้าน ทหารจากกองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อยจังหวัดบึงกาฬและผู้นำชุมชนต้องช่วยกันเก็บกวาดเพื่อให้รถสัญจรไปมาได้อย่างสะดวก และยังมีบ้านเรือนที่อยู่ละแวกเดียวกันได้รับความเสียหายอีกมาก ส่วนโรงเรียนอนุบาลบึงกาฬวิศิษฐ์อำนวยศิลป์ก็ได้รับผลกระทบจากพายุเช่นกัน แรงลมได้พัดเอาโครงหลังคาที่จอดรถล้มลงลากไปไกลกว่า 50 เมตร ขณะที่หลังคาของอาคารเรียนก็ได้รับความเสียหายเช่นกัน นอกจากนี้ยังมีอีกหลายพื้นที่ในอำเภอต่างๆของจังหวัดที่ได้รับความเสียหายจากพายุเช่นกัน ถือเป็นพายุฤดูร้อนอีกระลอกนับเป็นวันที่ 2 ติดต่อกัน และเป็นครั้งที่ 7 ภายในเดือนเดียวของจังหวัดบึงกาฬ